เหมือนว่ากองทัพกัมพูชายังไม่ถอนนะ แถมมีการเดินหน้าเหมือนจะตั้งรับหรือว่าป้องกันตัวหรือต้องการที่จะต่อสู้อย่างไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
เพราะยังคงทำคูเลตแล้วก็บังเกอร์อย่างต่อเนื่อง มาดูกันคุณผู้ชมคะความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชานะคะ แน่น่ากังวลใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะเดินหน้า มีการเคลียร์พื้นที่ มีการขนเสบียงนะคะ เข้าไปในพื้นที่ รวมถึงสร้างบังเกอร์บริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการลงหลักปักฐานถาวร เพราะว่ามีการหล่อเสาคอนกรีต แล้วก็แผ่นพื้นเพื่อใช้สำหรับสร้างบังเกอร์ แล้วก็ฐานที่มั่น ดูเหมือนว่าจะวางแผนระยะยาวด้วยซ้ำไปค่ะส่วนเรื่องของการขุดดินทำบังเกอร์ก็ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นภารกิจหลักที่ชาวกัมพูชาทำกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ที่ผ่านมาก็มีการพยายามเจรจาให้ไทยกัมพูชาถอนกำลังออกนะคะ แต่สิ่งที่ปรากฏว่ามันตรงข้ามกันเลย กลับเสริมกำลังอย่างต่อเนื่อง มีการขนอาวุธหนักเข้าพื้นที่แบบไม่เกรงใจใคร
นอกจากนี้ยังมีการขนย้ายสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตทั้งถังเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่เราเคยเห็นมาแล้ว มีแบกทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ถังน้ำใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นไปตามแนวชายแดนครับแต่สิ่งสีถังน้ำเนี่ยเด่นขนาดนี้คนบอกเป็นการล่อเป้าแทนหรือเปล่าเนี่ยนะครับส่วนเรื่องของการฝึกร่างกายทหารกัมพูชาก็ไม่ขาดครับคุณผู้ชมก็เดินสวนสนามกันตั้งแต่ช่วงเช้าพฤติกรรมหลายอย่างของทหารกัมพูชายังไว้วางใจไม่ได้ก็ต้องคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ